นะ พูดเบาๆหน่อยสิแจ็ค หูจะแหกอยู่แล้ว พูดเบาๆครับ เรียกเพราะๆ เดี๋ยวป๊าป๊าก็มา เรียกเพราะๆลูก เพราะๆลูก เพราะๆเลยลูก ป๊าป๊าครับ พูดเบาๆหน่อย เบาๆแจ็ค เบาๆ ป๊าป๊าครับ พูดสิลูก ป๊าป๊าครับ พูดเบาๆแจ็ค พูดเบาๆ ป๊าป๊าครับ ฮะ ไม่น่ารักเลยแจ็ค ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดี ไม่น่ารักเลย ฮะ เล็บก็คม ไปซื้อที่ตัดเล็บตั้งหลายร้อย เขาตัดเล็บให้ไม่พอใจใช่ไหม เล็บยังกะเหยี่ยว
ไอ้ป๊อกกี้ฉีดน้ำอยู่ไหน
ป๊าป๊าครับ เรียกเพราะๆสิลูก ป๊าป๊าครับ พูดเบาๆ พูดเบาๆเร็ว